แมงสี่หูห้าตา สัตว์พิศวงแห่งล้านนา เรื่องราวตำนานของแมงสี่หูห้าตานั้น ในความเป็นจริงแล้ว มีพื้นฐานมาจากตำนานหรือนิทานพื้นบ้านของชาวเมืองล้านนาทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นต้นฉบับ แต่ถูกดัดแปลงไปผนวกเข้ากับพุทธศาสนาในภายหลัง โดยเรื่องเล่าเรื่องนี้ ได้เล่าไปในทางปริศนาธรรม เรื่องเล่าของแมงสี่หูห้าตานั้น มักจะถูกเล่าขานโดยชาวบ้าน ที่เล่าลือสืบต่อกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น โดยระบุแหล่งที่มาต้นกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ ซึ่งก็เริ่มต้นขึ้น ที่จังหวัดเชียงราย ที่วัดดอยเขาควายแก้ว ลักษณะของแมงสี่หูห้าตา มันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่โตพอสมควร อาจจะมีขนาดเท่าหมี ที่ยังไม่โตเต็มวัย หรือยังไม่โตมาก ลักษณะร่างกายของมันก็ดูจะคล้ายๆหมีนั่นแหละ แต่จะมีสี่หูห้าตา นิสัยก็จะไม่ดุร้าย และไม่ชอบข้องแวะกับผู้คนมากนัก มันมักจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษภายในถ้ำที่อยู่ในป่าลึก อาหารที่โปรดปรานของมันก็ชอบกินถ่านไฟร้อนๆเป็นอาหาร เรื่องราวตำนานของแมงสี่หูห้าตานี้ต้องเล่าย้อนกลับไปราวๆพันปีก่อน ที่นี่เคยเป็นนครอันรุ่งเรืองที่มีชื่อว่า นครพันธุมติ พระราชาของเมืองนี้มีชื่อว่า พระเจ้าพันธุมติราช พระองค์ทรงมีพระมเหสีถึง7องค์ด้วยกัน แม้เมืองนี้จะเป็นเมืองที่ดูสงบสุข แต่ภายในเมืองนี้ก็ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง 3 คน พ่อแม่และลูกที่มีฐานะทางครอบครัวค่อนข้างจะยากจน ทั้งสามต้องประกอบอาชีพเป็นขอทานภายในเมือง พวกเขาไม่สนใจคำว่าศักดิ์ศรี เพราะขอแค่มีข้าวกินพอประทังชีพก็พอแล้ว ลูกชายของพวกเขาเป็นเด็กชายที่มีชื่อว่าทุกขตา อยู่มาได้ไม่นานมากนัก ผู้เป็นแม่ของทุกขตาก็ได้ตายจากไป ซึ่งเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ทุกขตาอายุ 12 ปี พ่อของเขาก็ให้เขานั้นเลิกลาจากอาชีพขอทาน และให้เขาไปรับจ้างเลี้ยงวัวควาย เพื่อที่ว่าลูกชายจะได้ไม่ต้องถูกดูหมิ่น หรือหยามศักดิ์ศรีความเป็นคนอีกต่อไป ทุกขตาได้รับเลี้ยงวัวควายให้กับผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาใช้เวลาทำอาชีพเลี้ยงวัวควายนี้ อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น จนทุกขตาอายุครบ 17 ปี พ่อของเขาก็เกิดป่วยหนัก ทุกขตาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องกลับไปดูแลพ่อของเขา เขาจึงได้ร่ำลานายจ้างเพื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็ดูๆแล้ว อาการของผู้เป็นพ่อนี้จะหนักเอาการ จนดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะรอดอยู่ได้ ทุกขตารับปากผู้เป็นพ่อของเขาว่าเขานั้นจะเป็นคนดี ผู้เป็นพ่อจึงได้สั่งเสียกับลูกชายไปอีกว่า หากแม้นว่าเขาได้ตายลงไป ก็ให้นำศพของเขาไปฝังอยู่ในป่า และเมื่อเนื้อหนังเน่าเปื่อยจนหมดแล้ว จนเหลือแต่กะโหลก ก็ให้นำกะโหลกนั้นกลับมาบูชากราบไหว้ที่บ้าน และหลังจากนั้นก็ให้ทุกตาเสี่ยงทาย ด้วยการลากกะโหลกของเขาขึ้นไปบนภูเขา และหากกะโหลกนี้ไปติดอยู่ที่ตรงไหน ก็ให้ทุกตาเอาบ่วงดักสัตว์มาดักไว้ตรงนั้น และหากว่าได้สัตว์อะไรที่ติดบ่วงนั้นมา ทุกตาก็จะต้องนำสัตว์ตัวนั้นกลับมาเลี้ยงที่บ้าน เพราะสัตว์ตัวนั้นจะนำโชคลาภอันมหาศาลมาให้ และเมื่อถึงเวลาที่ผู้เป็นพ่อต้องตายจากไปจริงๆ ทุกขตาก็ได้ทำตามที่พ่อของเขาได้สั่งเสียเอาไว้อย่างเคร่งครัด เขามันไปขุดดูศพของพ่อว่าสภาพนั้นเหลือแต่หัวกะโหลกแล้วหรือยัง และเมื่อเขาเห็นว่าหัวกะโหลกของพ่อนี้ เนื้อหนังที่ห่อหุ้มได้ย่อยสลายไปตามกาลเวลาแล้ว เขาก็ได้ขุดกะโหลกนั้นขึ้นมา และมัดกะโหลกใส่กับเชือก จากนั้นก็ได้ลากกะโหลกนี้ไปบนภูเขา จนหัวกะโหลกของผู้เป็นพ่อนี้ ได้ไปติดอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ทุกขตาจึงได้นำบ่วงดักสัตว์มาวางดักไว้ที่หน้าถ้ำแห่งนั้น ก่อนที่เขาจะเดินทางลงจากเขากลับบ้านไป ต่อจากนั้นหลายวัน ทุกขตาก็ได้ขึ้นไปดูบ่วงดักสัตว์ของเขา และก็ได้พบว่า มีสัตว์ตัวหนึ่งมาติดบ่วงของเขาที่ดักเอาไว้ แรกๆทุกตาก็คิดว่าเจ้าสัตว์ที่มาติดบ่วงตัวนี้อาจจะเป็นหมีตัวดำๆที่มีขนยาวขนาดของลำตัวไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่เจ้าสัตว์ตัวนี้มันกลับมีลักษณะที่แปลกและแตกต่างจากหมีธรรมดาทั่วไป ซึ่งนั่นก็คือเจ้าสัตว์ตัวนี้ มันดูประหลาด เพราะมันมีถึง4หู และ5ตา เจ้าสัตว์ตัวนี้ มันก็คือแมง4หู5ตานั่นเอง โดยคำที่เรียกว่าแมงนี้ ใช้เรียกกับสัตว์ที่มีจำนวนตามากกว่า2ตา ในตอนแรกทุกตา ก็มีความคิดหนึ่งขึ้นมาในทันที ว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้ อาจจะเป็นพ่อของเขาที่กลับชาติมาเกิด ทุกตาจึงรีบนำแมงสี่หูห้าตาตัวนี้ กลับไปที่บ้านเพื่อทำการเลี้ยงดู เขา ได้ทำคอกเล็กๆเอาไว้ให้มัน ในที่ลับหูลับตาผู้คน แต่จากการเลี้ยงเจ้าสัตว์ตัวนี้ ก็ดูเหมือนว่า มัน จะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะมัน ไม่ยอมกินอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหารต่างๆซึ่งทุกขตาก็ทำอะไรไม่ได้ และต้องปล่อยตามยถากรรม ทุกขตา ไม่ค่อยมีให้กับเจ้าสัตว์ตัวนี้มากเท่าไรนักเพราะเขาเองก็ต้องกลับไปดูแลวัวควายตามอาชีพเดิมของเขา เพราะนั่นคืออาชีพที่เป็นอาชีพหลัก เจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้จึงต้องอดอาหารไปโดยปริยายแต่มันก็ไม่ตายแต่อย่างใด จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปจนถึงฤดูหนาวทุกขตาได้กลับมาที่บ้านของเขาและเขาได้สุมไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นภายในบ้าน การสุมไฟนี้ก็ได้ทำให้เกิดถ่านไฟร้อนเป็นก้อนสีแดงๆจำนวนมากในตอนที่ทุกขตากำลังเขี่ยถ่านไฟอยู่นั้น ก็ได้มีถ่านไฟก้อนหนึ่ง กระเด็นไปตกที่คอกของแมงสี่หูห้าตา มันก็รีบกระโจนเข้าไปหาถ่านไฟนั้นในทันที และเคี้ยวกินถ่านไฟอย่างอร็ดอร่อย เมื่อเห็นดังนั้น ทุกขตา จึงลองเขี่ยถ่านไฟอีกหลายก้อน ไปให้แมงสี่หูห้าตาตัวนี้ลองกินดูและมันก็เคี้ยวกินถ่านไฟไปจนหมดอย่างอร็ดอร่อย ทำให้ทุกขตาได้ร่วงรู้แล้วว่า อาหารของแมงสี่หูห้าตานั้นก็คือถ่านไฟ หลังจากหลับไปในคืนนั้น ในตอนเช้า ทุกขตาตื่นขึ้นมา เขา ก็ได้พบว่าเจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้ มัน ได้ถ่ายอุจจาระออกมาเป็นก้อนๆลักษณะของมัน ก็มีลักษณะเป็นทองคำ เมื่อเห็นเป็นดังนั้น ทุกขตา จึงได้ก่อกองไฟ เพื่อเคลียร์ทางไฟไปให้แมงสี่หูห้าตานี้กินทุกวันไม่ขาดปากจนทำให้ทุกขตามีทองคำเป็นจำนวนมากจากการขับถ่ายออกมาของแมงสี่หูห้าตา ทุกขตา จึงได้นำทองทั้งหมด ไปฝังไว้ในสวนที่หลังบ้านของเขาจนเต็มพื้นดินเพื่อไม่ให้ทองเหล่านั้นมันล่อหูล่อตาชาวบ้าน ในเวลาเดียวกัน ภายในเมือง ก็ได้มีข่าวร่ำลือเรื่องพระนางสีมา พระธิดาของพระราชาพันธุมติราชว่านางนั้น มีความงดงามเป็นอย่างมาก มีเจ้าเมืองอยู่หลายเมืองที่ได้มาทาบทามสู่ขอนางไปเป็นพระมเหสี ด้วยความที่ว่าพระราชาเป็นคนที่หวงบุตรสาวเป็นอย่างมากพระราชาจึงได้ยื่นข้อเสนอ ให้แก่ผู้ที่จะมาสู่ขอทุกคนว่า หากใครอยากจะได้พระนางสีมา ไปเป็นพระชายา เขาผู้นั้นก็จงสร้างรางน้ำทองคำ จากบ้านของตน มายังพระราชวังของเมืองแห่งนี้แน่นอนละ ว่าใคร มันจะไปทำได้ ขอเรียกร้องแบบนี้ มันก็ทำเอาซะเหล่าเจ้าเมืองต่างๆพากันถอนตัวหมด ซึ่งเรื่องนี้ ก็ได้สร้างความขบขันให้กับพระราชาเป็นอย่างมาก แต่หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ก็ได้มีข่าวที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็ร่ำลือกันว่า มีช่าง กำลังหล่อรางน้ำทองคำทอดผ่านเมืองมายังพระราชวังพระเจ้าพันธุมติราชจึงได้ทราบเรื่องทั้งหมด เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและได้สั่งให้ทหารลองไปตรวจดูต้นทางของรางน้ำทองคำนี้ เมื่อทหารเดินทางไปถึงที่ต้นทาง ก็ได้พบว่า มัน เป็นแค่กระท่อมเก่าๆพังๆของชาวบ้านผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าทุกขตา พวกเขา จึงได้นำเรื่องทั้งหมดกลับมากราบทูลพระราชา เมื่อรู้ดังนั้น พระเจ้าพันธุมติราชจึงได้ทำตามสัญญา และได้จัดสร้างถนนหนทางอย่างดี ไปที่บ้านของทุกขตา และเขา ก็ได้มีขบวนแห่ไปอัญเชิญทุกขตามาเข้ารับตำแหน่งพระราชบุตรเขยในพระราชวัง และเมื่อมาถึงที่วังทุกขตา ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาสาวสวยคนนั้น หลังจากเสร็จงานแล้วพระเจ้าพันธุมติราช จึงได้ถามทุกขตาออกไปว่า ที่มาของทองคำเหล่านั้นที่เขาเอามาใช้สร้างรางน้ำนี้ เขาเอามาจากไหนกันแน่ ทุกขตาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพระราชาพ่อตาของเขาฟังจนหมด ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสถานที่ซ่อนทอง และแมงสี่หูห้าตา พระเจ้าพันธุมติราช จึงได้สั่งให้เหล่าทหารไปขุดในสวนบ้านของทุกขตาทั้งหมด และได้เก็บทองนั้นเข้ามาเป็นสมบัติในท้องพระคลัง และได้ให้ทุกขตาพาไปดูแมงสี่หูห้าตา เมื่อพระราชา ได้พบกับเจ้าสัตว์แปลกนี้ เขาก็ได้ออกคำสั่งให้ทหารไปไล่จับตัวมันมาให้ได้ และเมื่อจับมันได้แล้ว เขาก็ได้ขังมันไว้ในกรง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พระเจ้าพันธุมติราช อยากจะสัมผัสหรือลูบคลำตัวเจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้ดูสักครั้ง เขาจึงได้เปิดกรงขังมันออกมา ทำให้เจ้าแมงสี่หูห้าตาตัวนี้ อาศัยจังหวะนั้นหลุดหนีออกไป แน่นอนว่าพระราชาเองก็วิ่งติดตามมันไป โดยที่ไม่ฟังเสียงร้องตะโกนห้ามของเหล่าขุนนางและเหล่าทหาร พระราชา วิ่งตามแมงสี่หูห้าตาตัวนี้เข้าไปในป่า และไปหยุดอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะรีบตามมันเข้าไป ซึ่งทหารที่ได้ติดตามมานั้นก็ไม่ทันเห็น พระราชา วิ่งตามแมงสี่หูห้าตานี้เข้าไปในถ้ำที่อยู่อาศัยของมัน เมื่อเข้าไปแล้ว หินที่ปากถ้ำ ก็ดันถล่มลงมาปิดปากถ้ำเอาไว้ พระราชา ก็ได้แต่โทษตัวเองว่า การที่เขาจะต้องมาติดอยู่ในถ้ำแบบนี้ เป็นเพราะความโลภของเขาแท้ๆ และเขา ก็คงจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในถ้ำแห่งนี้ แต่พระราชาเอง ก็ได้เหลือบมองเห็นว่าที่ปากถ้ำที่หินถล่มลงมาปิดนั้น มีรูเล็กๆ ที่มีแสงลอดผ่านเข้ามาได้รูหนึ่ง เขา จึงได้ตะโกนเรียกเหล่าผู้ติดตามจากรูนั้น เมื่อเหล่าทหารผู้ติดตามมาถึง พระราชาก็ได้บอกให้ทหารไปตามพระมเหสีทั้งเจ็ดของเขามา เพราะเขาอยากจะสั่งเสียอะไรบางอย่าง เมื่อทหารพาพระมเหสีทั้งเจ็ดของเขามาแล้ว พระราชาก็ได้มีคำขอสุดท้ายก่อนตายของเขา ซึ่งนั่นก็คือ เขา ได้ขอให้พระมเหสีทั้งเจ็ดเปิดผ้าถุง ให้เขา ได้ยลโฉมอวัยวะเบื้องล่างตรงจุดสำคัญของลับของผู้หญิง ให้เขาดูเป็นครั้งสุดท้าย ให้หายคิดถึง โอ้ หื่นจริงๆพระราชา พระมเหสีทั้งเจ็ดจึงได้แต่มองหน้ากันไปมาเลิ่กลั่ก ก่อนที่จะมีพระมเหสี หรือชายาคนที่เจ็ด ตัดสินใจถลกผ้าถุงให้ดู ถ้ำที่เหมือนว่ามีชีวิต ก็ได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น คงเพราะอดกลั้นขำไม่ไหว กับพฤติกรรมของพระราชา แรงสั่นสะเทือนจากการขำของถ้ำนี้ก็ได้ทำให้ปากถ้ำเปิดออกเพราะหินได้กระเด็นออกไปจนหมด เมื่อออกจากถ้ำมาได้พระราชาก็รีบวิ่งเข้าไปโผกอดพระชายาคนที่เจ็ด ก่อนที่เขาจะกล่าวออกไปว่า ชาตินี้ เขา จะรักเพียงพระนางพระชายาคนที่เจ็ดคนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งนั่น ก็ได้ทำให้พระชายาเบอร์ต้นๆอีก6เบอร์ เลยกลายเป็นหมาหัวเน่าไป ต่อจากเหตุการณ์นั้นได้ไม่นาน พระราชาก็ได้สละราชสมบัติให้กับราชบุตรเขยนั่นก็คือทุกขตา ทุกขตาจึงได้ครองบัลลังก์สืบจากนั้นเป็นต้นมา โดยเขาได้มีพระนามว่า พระยาธรรมิกราชและได้มีคำสั่งให้สร้างวัดดอยเขาแก้วขึ้นในจุดที่แมงสี่หูห้าตานี้ไปติดบ่วงดักสัตว์ของเขานั่นเอง
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ